โอเคนะครับ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยกับ เอ็ม ไอ อี ที วี ด้วยนะครับ โอเค ผมก็จะมาแนะนำเซิร์ฟ น่าจะเซิร์ฟเก่าแล้วแหละครับ เปิดมานานมากครับ เซิร์ฟนี้ผมก็เล่นมา โอ้โห ผมว่าเป็นปีได้เลยครับ เปิดตั้งแต่ สองพันสิบหก ครับ ยันปัจจุบันยังเล่นได้ครับ เป็นเซิร์ฟที่แจ่มครับ เป็นเซิร์ฟที่มันมากครับเซิร์ฟนี้ โอเค ผมจะสร้างตัวใหม่ลองให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูว่ามันมีอะไรน่าสนใจไหม โอเคครับ ลองเข้าไปเลย
Pick up the pace and turn up the
ก็ประมาณนี้นะครับข้างใน เป็นเซิร์ฟที่เปิดนานละ แต่ไม่มีปิดสักทีครับ เซิร์ฟอื่นนี่ไปหมดแล้ว เซิร์ฟนี้ยังไม่ไปเลย ผมว่าน่าจะยาวครับเซิร์ฟนี้ ไม่มีปิดแน่นอน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ standard นะจ๊ะ น่าจะเพชรเด้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ น่าจะเด้งแหละครับ เป็น วี สิบสอง อันนี้ก็เป็นข้างในนะครับ น่าเล่นครับ มีเพชร มีเพชรขาย เป็นเซิร์ฟที่น่าเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ เซิร์ฟเนี้ยผมชอบอยู่ เนี่ยครับ โอ้โห ดูเพชรครับ ไม่ต้องห่วงครับว่ามันจะไม่พอ ไม่ต้องกลัวเพชร แล้วตัวละครไม่ลบด้วยนะครับ เป็นเซิร์ฟที่ดีมาก ตัว ตัวละครนี่ผมสร้างมาโคตรนานเลยครับ ยังไม่ลบ ยังไม่ลบเลย สร้างตั้งแต่พศสี่เจ็ดแล้ว <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นสำหรับอาวุธนะครับ อาวุธเรา เพชรเด้ง แล้วก็รับอาวุธกัน เด้งครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แต่ไม่รู้ว่ามันเด้งเท่าไหร่ก็ลองดูนะครับ ลองติดตามลองอะไรดู โอเค ดูข้างในแล้วเรามาดูอันดับกัน หลายคนก็อาจจะเคยเล่นแล้วแหละครับ แต่เผื่อหลาย แต่เผื่อบางคนที่ยังไม่เคยเล่น ก็เลยจัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้โห พลัง เขาสงสัยเขาชอบสีฟ้า จัดไปแต่สีฟ้านะครับ ไปดูตัวเก่าที่ผมเล่นกัน เล่นนานมากแล้วครับ ตัวเก่าผมอยู่คลาสสิบเอ็ด แต่ก่อนนี่ผมเล่นนะ ผมเล่นโหลดมาเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยผมเล่นประมาณหลายวันอยู่ แต่ตอนสมัยนี้ไม่ ไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยแล้ว เปลี่ยนช่องแล้ว แต่ก่อนนี้ผมจะเอามาคลิปหนึ่ง เอาให้ เอามาไอ้ เอามาเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็เล่นจน จนโหดแล้วก็เปลี่ยนแต่ไม่ไหวครับ มัน บางคนมัน เบื่อง่ายครับ ผมก็เลยจัดมา โอเคครับเห็นไหมครับ แจ่มไหมครับ พลังผมก็อยู่เท่าไหร่ร้อยกว่าล้านครับ สายโหดสองพันสิบเจ็ดครับโอ้โหดูอันนี้ครับ กดไหม โหดเวอร์ เบียร์กากสองพันสิบเจ็ด โอเค มานี้นะครับ โอเคครับ ผมก็ขอลาตรงนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it, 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 D J D J D J.